ก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับ อยู่กับผมสุรเสียง พลับพลาสวรรค์นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มาชมเรื่องราวของเครื่องกั้นถนนควบคุมระยะไกลที่สถานีรถไฟหนองคายนะครับ และภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในจอในขณะนี้นะครับ ก็คือภาพของกล้องวงจรปิดอยู่บริเวณเครื่องกั้นถนนด้านทิศใต้ของสถานีรถไฟหนองคาย และเจ้าตู้เขียวๆนี้ก็คืออุปกรณ์ควบคุมเครื่องกั้นถนนระยะไกลนะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือมีการติดตั้งกล้อง CCTV ไว้บริเวณจุดตัดทางรถไฟ และก็ติดตั้งตู้ควบคุมไว้ที่สถานีรถไฟนั่นเองนะครับ หมายความว่าเมื่อมีขบวนรถไฟเข้ามาในระยะที่จะต้องทำการลงเครื่องกั้นเนี่ย พนักงานที่อยู่สถานีจะทำการควบคุมให้คานกั้นเนี่ยลงมาปิดกั้นทางรถไฟแบบนี้นะครับ โดยใช้กล้องวงจรปิดหรือกล้อง CCTV แทนสายตาเรานั่นเองนะครับ จะมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ทั้งหมด สี่ มุมนะครับ มุมแรกก็คือหันไปทางด้านรถยนต์ และมุมที่สองก็อีกฟากหนึ่งของฝั่งรถยนต์นะครับ มุมที่สามที่สี่ก็คือหันไปตามเส้นทางรถไฟทั้งสองด้านนะครับ ดังนั้นนะฮะก็จะสามารถมองเห็นรถยนต์ที่กำลังจะผ่านทางรถไฟ และมองเห็นทั้งขบวนรถไฟที่กำลังจะวิ่งมานะครับ จากในภาพนะเพื่อนๆจะเห็นว่ามีการนำเครื่องกั้นถนนลงแล้วนะครับ เนื่องจากว่าทางสถานีหนองคายได้รับแจ้งว่าขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ สี่หนึ่งห้า ออกจากสถานีนาทามาแล้วนะครับ แล้วก็อีกสักครู่จะผ่านจุดตัดทางรถไฟแห่งนี้นะครับ ดังนั้นเจ้าหน้าที่สถานีรถไฟหนองคายก็จะทำการนำเครื่องกั้นถนนลง เพื่อให้สัญญาณต่างๆฝั่งทางรถไฟแสดงท่าอนุญาตนะครับ และจากหน้าจอที่แบ่งออกเป็นสี่จอนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตนะครับ ภาพด้านล่างขวานะฮะจะเห็นว่ามีขบวนรถไฟนะครับ เริ่มจะเคลื่อนตัวเข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่อยู่ประจำสถานีเนี่ยนะครับ ก็จะต้องมองผ่านกล้องวงจรปิด หรือกล้อง CCTV นี้ตลอดเวลานะครับ นี่นะฮะขบวนรถไฟผ่านไปแล้วนะครับ บริเวณจุดตัดทางรถไฟแห่งนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะทำการยกเครื่องกั้นขึ้น โดยการควบคุมจากตู้ควบคุมเครื่องกั้นถนนตัวนี้นะครับ และขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ สี่หนึ่งห้า นะครับ ก็เคลื่อนขบวนเข้าสู่สถานีรถไฟหนองคายด้วยความปลอดภัยนะครับ และนี่ก็เป็นอีกเรื่องราวนะครับที่นำมาฝากเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผมสุรเสียง พลับพลาสวรรค์ลาเพื่อนๆทุกท่านไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ